สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะมือนี่พบกันอีกแล้วนะคะกับสาวอุบลคนเดิมนะคะสาวไปปอยแห่งเต็นท์รถ เอ็ม ซี เก้าเก้านี่แหละนะมือนี้มีรถเก๋งนะคะขนาดกลางนะคะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะที่สนอกสนใจ อยากสิได้รถมือสองสภาพดีๆ สภาพสวยๆซื้อไปใส่งานยาวๆนะคะ นี่แหละค่ะมือนี้นำเสนอ Corolla Altis นะคะปี สองพันสิบแปด Altis เครื่องพันหกตัว G สี น้ำขนาด นะคะ ตัวนี้บอกไว้เด้อก่อนนะ เจ้าของเก่าเพิ่นเข่าศูนย์นะคะ เช็คระยะที่ศูนย์ตลอดเลย มาเมืองไกลๆค่ะท่านผู้ชม ปี สองพันสิบแปด งามๆแบบนี้เมืองที่ละลูกเล่นโอ้ย <laughs> นี่งามขนาดนะสีเทาดำลูกค้าได้เครื่องง่ายๆเครื่องพันหกตัว G ตัวท็อปสุดนะคะ สภาพนั่งฟ้านะมาจอดอยู่ลาน เอ็ม ซี เก่าๆแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกใดขับรถผ่านไปผ่านมาเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาแวะมาสนิท ลานเพิ่นเปิดทุกมือแปดโมงเช้าปิดหกโมงแลงศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า add ไลน์โทรมาสอบถามได้เด้อนะคันนี้ราคาอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทยังบ่หมดเพียงเท่านี้เด้อเพิ่นออกรถเก้าบาทได้นำเออเอาสินะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง โอ้อหย่างสิขนาดดีขนาดนี้ พันหกตัว G ตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดเด้อ อ่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท เก้าพันแปดร้อย บาทบ่ได้ดาว ฟรีดาวออกรถเก้าบาทนั่นแหละนะคะ โอ้ยมาเมืองมาเมืองภายในภายใน อยากให้เมือง นะภายในนี่โอ้โห ปกติสีครีมเนี่ยท่าน เจ้าของเก่าดูแลบดีนี่บ่ได้สภาพแบบนี้เด้ นี่สภาพแบบสีครีมแบบสวยสะอาดแหมสะอาดอีหลีค่ะสะอาดแบบเดิมอีหลีกินนี่หอมไหม นะคะดูแลได้รถขนาดนี้แบบหืมลูกค้า บ่ผิดหวังแน่นอนอยากสิให้ได้มาเอาไปคันนี้ไปใส่จังเลยนะคะกุญแจเขาเนี่ยเห็นบ่ ได้สองดอก book service กับมีพร้อมเออเข้าศูนย์ตลอดคันนี้เดี๋ยวมาเมืองเลขไมล์ นะคะเดี๋ยวเครื่องสตาร์ทให้เมืองเด้อนี่ นะ นี่ มาเมืองเหล็กไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสองอย่าตกใจ เพราะว่าคันนี้เพิ่นเข้าศูนย์ตลอด เช็คศูนย์เช็คระยะอยู่ศูนย์โตโยต้าตลอดนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่สนอกสนใจอยากสิได้รถยนต์มือสองสภาพกริบๆสภาพสวยๆแบบนี้ คันนี้ปี สองพันสิบแปด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาเมือง ไปเมืองของเครื่องกันปะ <laughs> ไปเมืองไปเมืองของเครื่อง อ่ะ อ่าซีรีส์วิวแบบบานๆนี่เด้อท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมท่านใดที่ฟังภาษาอ่าพื้นบ้านภาษาอีสานบ่ออกอ่ากดโทรมาโหลด ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า เด้อนะคะ อ่ามาเมืองมาเมือง มาเมืองห้องเครื่องไก่ๆเลย โอ้ยเครื่องงามกระดอกกระเดือ งามตาแตกเลยพี่น้องเอ้ยงามอีหลีงามบอกเลยเจ้าบ่ผิดหวัง รถตีสาวปอยสาวอุบลเอามารีวิวให้เมืองนี่รถต้องดีต้องสวยต้องเลิศ บ่สวยบ่จริงมาด่าโลดเอาทุเรียนมาปาหนาโดยโลดเอ้ยหมอแมนไหมล่ะ <laughs> เออรถต้องดีต้องสวยนะ อ่ะเป็นจังได ถูกอกถูกใจบ่ คันนี้บ่ถูกใจคันอื่นก็มี นะคะมีรถหลากหลาย สิพยายามมารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เมืองกัน นะคะ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อมื้อนี้ของ Toyota Altis นะคะราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถเก้าบาทผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะคะมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า